สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงออกัสค่ะ หนูจะมาสวดมนต์นะคะ กราบหนึ่งพระพุทธ กราบสองพระธรรม กราบสามพระสงฆ์ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวะตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบหนึ่งพระพุทธ กราบสองพระธรรม กราบสามพระสงฆ์ พวงข้าสำรวมจิต
อ่าท่องอะไรต่อท่องอะไรต่อ
พวงข้าสำรวมจิต แล้วก็อะไร
อ้าว
อะไรนะ ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวท่องอะไรต่ออ่ะ
สำรวม
ที่ท่องอ่ะ
พวงข้าสำรวมจิต พร้อมอุทิศแผ่เมตตา แก่สัตว์ทั่วโลกา บรรณาดี ชีวีคอ สัตว์ทั้งหลาย จงพ้นทุกข์ประสบสุขเกษใส ทุกทีวี มีเจ็ดมั่น เมตตากัน นิรันดร์เธอ เด็กดีไม่ดื้อ เด็กดื้อไม่ดี เด็กดื้อจะถูกตี เด็กดีมีแต่คนชม หลับตาเสีย อ่อนเพลียทั้งวัน นอนหลับตาฝันเห็นเทวดา มาไล่มาลำงานขำสมค่ะ พอตื่นขึ้นมาเทวดาก็หายไป จบแล้ว บ๊ายบาย
อ่านอนได้